ไม่มีคนเลย โล่งไปหมดเลย สนามบินไต้หวัน ร้านค้าก็ปิดเงียบเหมือนกัน แต่งหน้าแล้วแก่ เรากำลังจะไปฉีดวัคซีนค่ะ เรากลัวโควิดค่ะ เราต้องรีบมาฉีดนะคะ No appointment มีคนมาฉีดเยอะไหม หลายคนฉีดไปแล้ว เราเข้าทางไหนคะ
นี่ฮะขึ้นเดินขึ้นขึ้นบันไดพี่ขวามือ
แสดงว่าเขาก็ยังไม่ได้ฉีดกันเยอะเหมือนกัน
เพราะว่าเพราะว่าพี่อะกินยาเอ่อกินไอ้บัตรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะมันพี่ต้องกดหลังจากที่ฉีดแล้ว
อ่า โอเค
สักสองนาที
จะฉีดแล้วค่ะ แล้ว I'm okay.
Okay, so we're gonna give her a vaccination card. Make sure to bring that on the second appointment, and then we're gonna have sit, her sit over there for fifteen minutes, okay? After the fifteen minutes, she's good to go, okay?
Okay, sure.
You have to time yourself for fifteen minutes, okay?
Okay. Thank you very much.
For the second appointment,
Thank you.
You want to do it at the same time? It's gonna be Saturday, May twenty.
จะให้เรามานั่งพัก สิบห้า นาทีนะคะ ต่อไปวันที่ ยี่สิบสอง เดือนห้าค่ะ มาฉีดอีกเป็นเข็มที่สอง เข็มแรกเราฉีดวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม หกสี่ เข็มที่สอง วันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม หกสี่ นะคะ ไฟเซอร์ค่ะ ขณะนั่งรอนะคะ บริการสุดยอดเลยค่ะ มีน้ำหนึ่งขวด เกเตอเรดหนึ่งขวดให้ สุดยอดเยี่ยมมากค่ะ เราฉีดแล้ว แล้วคุณเนี่ยฉีดหรือยัง มีห้องน้ำต้อนรับประชาชนอย่างเรียบร้อย หลังจากเราฉีดแล้วเนี่ย สิบห้า นาที ระหว่างนี้ถ้าเกิดเราเป็นไรเขามีรถเลยนะเนี่ย ambulance มาพาเราไปโรงพยาบาล พร้อมมาก
มีเตียงด้วย
เตียงเนี่ย
อืม
นี่ก็ตัด พี่บอกว่า หลังจากฉีดยาแล้วนะคะ เรากำลังจะไปทำโควิด testing ค่ะ
หมุนสองสามรอบ คลิปนี้นะ มันถ่ายวิดีโอไม่ส่ง
กิ๊บถ่ายแล้วอะ
คลิป
ปิดให้หน่อย
เอาถุงเอาถุงมา
How do you รู้สึกยังไงบ้างคะคุณ
ก็จามเลยอะลึกให้ทำเองนะ เมืองไทยเราต้องมีคนทำให้
ในโชว์ซองหน่อยสิคะ
นี่ นะ
Thank you.
Thank you.
เมืองไทยนะเราไปเสียตังค์ใช่ไหม ที่นี่ให้ทำเอง
ใช่ ดีด้วย
อันนี้กำลัง drop ของพี่สุกนะคะ